สวัสดีค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะจะมาพูดในหัวข้อการจัดการอย่างไรด้วยต้นทุนต่ำแต่ผลิตภาพสูงในบริบทของตัวดิฉันนะคะก็คือด้วยส่วนตัวนะคะ เรื่องการเงินหรืออะไรอย่างนี้คือต่อเดือนเนี่ยจะได้เงิน ประมาณ 10,000 ถึง 15,000ค่ะ ซึ่งแต่ละเดือนก็จะแบบไม่เท่ากันแล้วแต่ทางครอบครัวจะให้นะคะ ซึ่ง ในตัวดิฉันนะคะก็คือ จะมีการแบ่งเงินนะคะ ซึ่งแบบว่าเป็นส่วนๆให้ชัดเจน เช่นแบบว่าเดือนนี้จะเก็บเท่าไหร่ก็คือจะแยกเงินออกมาเก็บเลยแบบว่าไม่เอาออกมาใช้เลยแบบต่อให้ยังไงก็ไม่เอามาใช้ก็คือจะแยกเก็บเลย แล้วก็ จะมีเงินในส่วนที่ แบ่งไว้เพื่อแบบว่ากินอยู่หรือว่าเดินทางค่ะ แล้วก็คือโดยส่วนตัวค่ะเป็นคนที่ไม่ได้ใช้เงินแบบว่าฟุ่มเฟือยมากขนาดนั้น เช่นหมายถึงว่า เราไปซื้อของแล้วเราอยากได้ของสิ่งนี้ เราก็จะมีการเปรียบเทียบแบรนด์นี้และแบรนด์นี้ว่าแบบไหนมันคุ้มค่ากว่ากันจะไม่แบบว่า เอ้ย เห็นอันนี้เราหยิบเลย แต่จะมีการแบบว่าหยิบหลาย ๆ แบรนด์มาเพื่อเปรียบเทียบกันก่อน แล้วก็ค่อยตัดสินใจซื้อค่ะ แล้วก็มีการวางแผนไว้เช่น สัปดาห์หน้าสมมติว่าสัปดาห์หน้าอย่างนี้จะเป็น สัปดาห์ที่อาจต้องไปค่ายหรือมีทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย เราจะรู้ตัวเองว่าโอเคสัปดาห์หน้าเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เงินเยอะกว่าวันปกติทั่วไปนะคะ หนูก็จะมีการlist ไว้เลยว่าโอเค เดือนหน้าเนี่ย ถ้าจะใช้เพิ่มเนี่ยจะใช้เพิ่มเท่าไหร่ เพื่อจะได้ไม่เป็นการแบบว่า ดึงเงินออกมาใช้แบบมากเกินไปอะค่ะ แต่ว่าเอาออกมาเท่าที่จำเป็นนะ เราจะใช้เท่านี้แล้วก็ทำยังไงให้มันแบบว่า ได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดค่ะ ส่วนในเรื่องการไปหาเงินเพิ่มหรือแบบว่า ค่าใช้จ่ายเพิ่มคือด้วยความทางที่บ้านทางครอบครัวค่ะ เขาค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วยแบบว่าไม่อยากให้เราแบบทำงานหรือแบบว่าหาเงินในวัยตอนนี้ คือเขามองว่าหน้าที่ของเราคือให้เป็นนักเรียนก่อนถ้ามีปัญหาหรือต้องการใช้เงินเพิ่มจริงๆ ก็คือให้เข้าไปคุยกับทางครอบครัวเลยว่าเนี่ยช่วงนี้ต้องการใช้เงินเพิ่มเท่านี้นะเพราะเหตุผลอะไรก็คือคุยกันด้วยเหตุผลกับทางที่บ้านเลยค่ะใช่ ส่วน ในแผนอนาคตอย่างนี้ที่หลังเรียนจบก็ตอนนี้แผนชัดๆก็คือเรียนต่อค่ะด้วยว่าได้คุยกับที่บ้านแล้วด้วยว่าเรากับที่บ้านคือเห็นตรงกันว่าเรายังอยากจะเรียนต่อโทต่อเอกอะไรอย่างนี้เพราะรู้สึกว่า ในสายวิชาที่จบป.ตรีตอนเนี้ยเรายังไม่ได้อยากจะแบบว่าเป็นตรงนี้ขนาดนั้นใช่ค่ะซึ่งในสิ่งที่พูดมานะคะ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา ED361 ค่ะ ก็คือ การบริหารและการประกันคุณภาพการศึกษาค่ะ โดย มีผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะ ดร.ธีรภาพ เพชรมาลัยกุล เป็นอาจารย์ผู้สอนค่ะ ซึ่งเรียนอยู่ ซึ่งตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ค่ะในรายวิชานี้ค่ะ ED361 ค่ะ ขอบคุณค่ะ